คู่นี้เป็นการชกนอกรอบ3ยกครับแดงหงเพชร ศิษย์เจเสริมครับนี่ทีมงานของ เจเสริมทีมงานท่านผู้ใหญ่สวนจากกันทลักษ์ครับนี่ทีมงานโปรโมเตอร์วันที่11เมษาครับ ส่วนคู่ชกเพชรพรรษาวอเทคโนหลวงปู่สวงจาก วนาสวรรค์ภูสิงห์นี่ครับทีมงานของ ครูสอนชัยครับนี่ทีมงานช่างเชนทีมงานเจอ้อนครับ จบคู่นี้ด่วนๆเลยนะครับอย่าช้านะครับนักมวยทุกตัวทุกค่ายต้องทำเวลานะครับ
ซุปเปอร์แอมมา
ครับ
2,000 ซุปเปอร์แพรมา 2,200
ต้องมารอที่มุมเลยนะครับต้องกำชับเลยนะครับ
ซกมือไหนอีกเอ็ดแดงเล็ก ตีบ่กับโค้สกสายตีบ่ นะเห็นบ่
แต่
โอ้ย34ไฟ FC เรียกร้องหลายถ้าเป็นซ้ำไหนซ้ำหนึ่งเนี่ยเป็นนักมวยที่ไม่คาดหวังที่หนึ่ง <laughs> เป็นนักมวยที่ไม่มีการคาดหวังว่าจะได้ที่หนึ่งหรือว่าใดๆเอ็ดแดงเล็กแต่คิวเยอะมาก
ดูครับ ดูครับบนเวที3ยกครับ
3 ยกจากคนสวย
หงเพชรนี่จากกันทลักษ์ครับน้ำเงินเพชรพรรษาจากภูสิงห์ครับ รุ่นใหม่ของเจอ้อนครับรุ่นใหม่ของเจอ้อนครับ
ครับ
รุ่นใหม่ครับโอ้ย
เสียโอนเด้อสันติเอ้ยเงินสิไปครบบ่โหเด้อออกจากนี้ถือว่าครบแล้วเด้อให้คนมารับนั่น <laughs> นับถือว่าอะไรอย่างนี้
ดูครับ
นับเกินไหม
คู่นี้3ยกครับ คู่ต่อไปอย่าช้านะครับกำชับเวลาช่วยกันครับ วันนี้มีทีมงานคุณหนุ่มครับ โอ้โหทีบหนักเอาโอ้โอ้โอ้พอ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 ครับ โอ้โห โอ้แกถีบถึงน็อกครับ คู่ต่อไปอย่าช้าครับด่วนเลยครับด่วนเลยครับด่วนเลยครับ
มวยของเราจะเริ่มชก4 ทุ่มตรงคู่แรก ทำไป